ไปให้กำลังใจน้องเพราะไม่ได้มีการแจ้งคิวตามงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้แอฟได้เห็นบ้างไหมได้เห็นข่าวไหมทราบข่าวมาบ้างไหมคะ
จริง ได้เห็นคอมเมนต์อันนี้ไหมคะ
ไม่อะค่ะกับกำลังใจยังไงนะคะ
คือมีคน คือขออนุญาตนะคะคือมีคนไปเปรียบเทียบว่าคุณปู่เนี่ยไปให้กำลังใจ
อีกฝั่งหนึ่ง
ฝั่งหนึ่งทางนู้นได้แต่ทำไมถึงมาให้กำลังใจหลาน
ที่งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณปู่ก็ตอบคอมเมนต์ว่าก็ไม่เคยทราบคิวว่าหลานมีแบบ
วันเดินแบบ
กิจกรรมอะไร
คิวที่ไหนยังไงบ้างก็เลยไม่ได้มา
ก็เลยไม่ได้มา
อ๋อเอาจริงๆไม่ทราบเลยค่ะ คือตอนนี้แอฟยุ่งมากคือทั้งงานละครแล้วก็ตอนนี้พอจบละครก็ต้องยอมรับว่าพอละครจบมันก็จะมีแบบงานอื่นๆงานโฆษณางานอะไรอย่างงี้คือตอนนี้ทั้งไม่ใช่เฉพาะแอฟคนเดียวแม้กระทั่งปีใหม่ก็คือตอนนี้เขาปิดเทอม2 อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยุ่งกับงานโฆษณาเนี่ยไม่ได้เห็นเลยค่ะ แต่สำหรับแอฟถ้าถามแอฟแล้วฟังจากแค่เนี้ยนะคะ แอฟก็คิดว่ามันไม่มีอะไรอะเพราะทุกวันนี้เราก็คุยกันอยู่หมายถึงกับคุณปู่นะคะ ถ้ามีอะไรก็อัปเดตก็คุยกันตลอด แล้วเขาก็เจอตลอดค่ะอาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งไปมา มีอะไรก็คุยตรง แล้วก็บางทีเวลาคุณปู่มารับ ก็คือแอฟก็เจอก็ คิดว่าถ้ามีประเด็นอะไรหรือมีปัญหาอะไรคุณปู่ก็คงคุยกับแอฟได้โดยตรงเสมออยู่แล้ว ก็ไม่เห็นท่านพูดอะไรนะคะ
ก่อนหน้านี้แบบพี่แอฟแจ้งว่าแบบ
เวลาไปงานน้องไปงาน
มีงานอะไรของหลานอะไรเงี้ยแจ้งบ้างของ
ถ้าถามก็ตอบค่ะ แต่ถ้าไม่ได้ถาม ตามปกติก็ไม่ได้รายงานค่ะ เพราะว่า เราทำอะไรเยอะมากแล้วก็ทำทุกวันก็คงไม่ได้มีประเด็นว่าเราจะต้องบอกสเกดูทุกวันถูกไหมคะแค่นั้นเองแต่ถ้าถามก็ตอบได้คือทุกวันนี้ไม่มีอะไรก็สบาย
แต่ก็คือเรา
เห็นเขามีพูดถึงพี่เปิ้ลด้วยบอกว่ามีอะไรลองไปถามพี่เปิ้ลดูสิว่าเขาให้มาไหมอะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม
มันเหมือนเอ๊ะคนก็ตีความว่าคนพี่เปิ้ลนี่กีดกันอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะตีความไปแนวนั้น
โอ้โห ไม่มีแน่นอนค่ะคือ เท่าที่ฟังตอนนี้นะคะก็อาจจะในแง่ของการที่บางทีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอะคุณปู่ก็คือจะติดต่อแอฟโดยตรงหรือติดต่อเลยค่ะแอฟก็คือพี่เปิ้ลค่ะเพราะว่าบางทีแอฟติดงานเราก็จะเช็คว่าเออตกลงแบบจะเจอกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับพี่เปิ้ลเท่านั้นเอง
อ่ะเรื่องที่สามพี่แป๊ะ
เราไม่มีเรื่องที่สาม
พี่แอฟแบ่งเวลายังไงบ้างคะพี่แอฟอย่างช่วงที่กลับมารับงานเงี้ยแบ่งเวลาทั้งดูแลลูกแล้วก็แบบทำงานไปด้วยยังไงบ้างยากขึ้นไหม
อะไร มีได้หมดค่ะ ยังไงลูกมาอันดับหนึ่งค่ะค่ะเพราะฉะนั้นก็ส่วนใหญ่ก็จะแบ่งเวลาทำงานแบบช่วงที่เขาไปโรงเรียนอย่างคิวละครที่ผ่านมาที่ถ่ายแอฟก็ให้คิวแบบวันธรรมดาเพราะยังไงเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะต้องอยู่กับลูกก็เสาร์อาทิตย์ก็จะแปลงร่างเป็นคุณแม่คนเดิมแบบหน้าไม่แต่งหน้าสดพาลูกไปตระเวนเรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
แต่จริงๆก็คือยังให้น้องอันดับหนึ่ง
แน่นอนค่ะเพราะรู้สึกว่า เขาจะอยู่กับเราหมายถึงแบบสนิทกับเราแล้วก็ให้เราแบบ ดูแลใกล้ชิดแบบนี้อีกแค่ไม่กี่ปีเพราะฉะนั้นตอนนี้แอฟก็คงต้องทำเต็มที่แต่งานแสดงคือแอฟก็รู้สึกแบบ รู้สึกดีใจที่ได้โอกาสกลับมาตรงนี้ก็ทำเต็มที่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็พยายามแบ่งเวลาให้ได้ดีที่สุดนะคะ
ด้านไหนที่พี่แอฟส่งเสริมน้องเพิ่มเติมคะที่แบบว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์ในอนาคตอะไรเงี้ยที่อยาก
จริงๆตอนนี้เสริมเขาในทุกด้านเลยค่ะคือทั้งด้านที่เขาสนใจและด้านที่เขา ดูแล้วไม่ค่อยสนใจแล้วก็แบบดูจะแบบ against แบบ ไม่ค่อยอยากอะไรเงี้ยก็จะพยายามแบบ encourage ให้เขาทำด้วย อย่างเช่น ยกตัวอย่างสมมติยิมนาสติกอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกเขาเห็นภาพแล้วเขาก็จะแบบ เอ้ยกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยอยากไปแต่คือชอบเต้นบัลเล่ต์ชอบรำไทยชอบอะไรเงี้ยแต่พอกีฬาอะไรเงี้ยยิมนาสติกเขาก็แบบ แบบมีความแบบไม่แน่ใจไม่มั่นใจอะไรเงี้ยเราก็พยายาม encourage ให้เขาไปพอเขาไปติดๆกันช่วงนึงอะค่ะคราวนี้สนุกใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราแค่แบบ เอาส่งเสริมทางด้านที่เขาชอบแล้วก็ทางด้านที่เขาไม่ค่อยมั่นใจก็ให้เขาลุยไปก่อนคือบอกเขาเสมอว่าถ้าสุดท้ายเรียนไปสักพักนึงแล้วมันไม่ได้หรือมันไม่ชอบจริงๆแม่ไม่ได้บังคับให้หนูแบบทำทุกอย่างให้เลือกอีกทีนึงแต่ก็เห็นแล้วว่า คือพอให้เขาทำสักช่วงหนึ่งพอเครื่องติดแล้วคราวนี้ ไม่ยอมกลับบ้านเลิกเรียนก็ยังไม่อยากกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค